สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนแก้นะครับสำหรับคนไหนที่แบบ ตัวเกม GTAV ของเรานะครับ มันเป็น นี่เป็น error แบบนี้นะครับนี่ Social Club Error นะครับ พอเข้าเกมแล้วมันจะแบบนี้นะครับ นี่ผมจะมาสอนแก้นะครับ แล้วก็ จะมาสอนสำหรับคนที่ แก้แล้วมันเข้าเกมแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบตัวเกมมัน error นะครับว่ามัน ลงยังไงมันลงผิดหรือเปล่าเลยอะไรแบบนี้นะครับ จะมาบอกนะครับวันนี้ อ่ะ ก็ขั้นแรกนะครับ ก็ให้เรา สำรองไฟล์ไว้ก่อนสำรองไฟล์ก็เรียกว่า มันจะเป็นไฟล์ไอ้นี่ dlclist เปล่าวะ น่าใช่แหละ เนี่ยเราเข้า OpenIV มาก่อน สำรองไฟล์ dlclist กับ gameconfig มั้ง น่าใช่แหละนะครับ เมื่อคืนผมทำแล้วก็มันขึ้น error แล้วก็ผมก็ไป หาวิธีแก้มาละว่ามันแก้ยังไง เรากด edit mode ครับปุ๊บแล้วก็เข้ามาที่ mod update นะครับ update rpf นะครับ แล้วก็ common data แล้วก็เรามาหาไฟล์อันนี้สองอันนี้นะครับ ให้เรามาสร้างไฟล์ก่อนนะครับเนี่ยกด next นะครับปุ๊บแล้วก็ ต้องชื่ออะไรดีวะ นี่แหละ 5แล้วกัน นะครับเราเนี่ยครับกด สองอันนี้นะครับ copy มานะครับ ก็กด control ครับแล้วก็กดคลิกนะครับเนี่ยแล้วก็ลากลงมาในไฟล์อันนี้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างมาเมื่อกี้ เนี่ยครับ โอเคแค่นี้แหละนะครับผม ที่ผมให้สำรองไฟล์ไว้ก่อนเพราะว่า เราจะไปซ่อมไฟล์ หลังจากเนี้ยมันจะไอตัวเนี้ยไอตัวโค้ดที่เราเอาไว้เสก mod เสกอะไรอ่ะ มันจะไม่มีนะครับมันจะหายไปเลยอ่ะนะครับใช่เวลาเข้าเกมแล้วก็ มันจะไม่มีให้เสกอ่ะเข้าใจปะมันจะใช้ไม่ได้อ่ะนะครับก็เลยต้องสำรองไฟล์ไว้ก่อน เผื่อไว้นะครับ แล้วก็เมื่อเราสำรองไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เรากดเข้ามาในตัว Steam นะครับ หรือ Epic Game หรืออะไรก็ได้ที่เราโหลดไว้อะแล้วก็เรามาซ่อมไฟล์นะครับ วิธีการซ่อมไฟล์ของแต่ละคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่ามันซ่อมยังไงนะครับใน Steam ก็แนวคุณสมบัติ แล้วก็ ไฟล์ไปในเครื่องแล้วก็ตรวจสอบไฟล์นะครับ กดตรวจสอบไฟล์เสร็จปั๊บร้อยมันครบร้อยนะครับครบร้อยทุกอย่างนะครับแบบเสร็จเรียบร้อยมาแล้วนะครับให้เรากดปิดนะครับแล้วก็มาเปิด จัดการนะครับก็เปิดไฟล์ไปในเครื่องนะครับปุ๊บ ทีนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับไป ดาวน์โหลดเรียกว่าตัว Script Hook V มาก่อนนะครับ นี่ แล้วกดโหลดมาเลยครับกดโหลดมาปุ๊บ โหลดมาก่อนนะครับ โอเค โอเคครับผมมา เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เราลงปกตินะครับ ลงแบบที่เราลงตามปกติเลยนะครับ นี่กดเข้ามาปุ๊บ กดที่ bin อันนี้นะครับ นี่ แล้วก็ กดคุมแบบนี้ครับแล้วก็ลากลงไฟล์เกมไปนะครับปุ๊บ เนี่ยครับกดนี่นะกดเนี่ยลงทับเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมเมื่อเราลง Script Hook V เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้เรามาตรงนี้นะครับ ที่คำว่า mod ไม่ใช่ดิที่คำว่าอัปเดตนะครับ ปุ๊บแล้วกดเนี่ยกดล่างแล้วก็ กด copy นะครับ copy นะครับนี่นะ copy นี้นะปุ๊บแล้วกดออกตรงนี้กดย้อนกลับอ่ะแล้วก็มาที่ mod เหมือนเดิม mod อันนี้นะ mod อันนี้ ที่มันเป็นของไอ OpenIV อ่ะนะครับกดเข้ามาปุ๊บ อัปเดต เนี่ยไอตรงเนี้ย ให้เราลบนะครับลบทิ้งก่อนนะครับอย่าลงทับนะถ้าลงทับมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบเนี่ยมันจะ error เวลาเข้าเกมอ่ะนะครับเนี่ยมันจะแบบเนี้ย เนี่ยถ้าเราลงทับมันจะเป็นแบบนี้เวลาเข้าเกมนะครับใช่ ให้เรากดลบก่อนนะครับ ห้ามลงทับนะครับถ้าลงทับมันอาจจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับคุณดู นี่ก็ ให้ลบทิ้งนะครับลบทิ้งแล้วก็วางเลยนะครับเข้าใจปะอันนี้คือผมแก้แล้วไงผมไม่รู้อะลบทิ้งนะครับแล้วก็วาง นี่แบบนี้ แล้วก็รอมันแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผม นี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับแค่นี้แหละนะครับวิธีแก้เวลาเข้าเกมมันคือแบบนี้นะครับก็คือให้เรา ลบอันนี้ออกก่อนแล้วก็ค่อยวางนะครับอย่าลงทับนะครับใช่ ต่อไปก็ เปิด OpenIV ครับผม เปิด OpenIV โอเค Windows อันนี้คือก็เข้าปกติก่อนนะครับเข้าใน OpenIV ปกติก่อน เรามาโหลดแป๊บนึงนะครับคุณดู กด Edit Mode ครับกดที่ Mod Update Update RPF Common Data แล้วก็มาลงที่ dlclist นะครับ นี่นะครับเห็นไหม อันนี้คือมันมีของผมมันมีอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับคนไหนที่แบบพอเข้ามาปุ๊บมันจะไม่มีเขาเรียกว่า ตัวโค้ดนะโค้ดที่มันแบบเอาไว้เสกของเสกอะไรอ่ะมันจะไม่มีมันจะหายไปนะครับนี่เหมือนนี้มันก็จะอาจจะหายไปนะพวกรถพวกอะไรอ่ะนะครับ ก็นั่นแหละที่ผมว่าให้ save ไฟล์ไว้ก่อน save ไฟล์ไอ้เนี่ย กับเนี่ยนะครับผมสองอันเนี้ยนะครับ ต่อไปก็ให้เราเนี่ยลบอันนี้ออกเลยนะครับเนี่ยสองอันนี้ dlclist นะครับกดคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็ delete กด yes เก็บ config ด้วยนะครับคลิกขวาแล้วก็ delete โอเคครับผมทีนี้ก็ให้เราลากไฟล์นี้ลงครับที่เราสำรองไว้ในเมื่อต้นคลิปนะครับลากปุ๊บแล้วก็ลากลงเลยนะครับ ปึ้งโอเค ทีนี้ก็เข้าเกมดูนะครับว่ามัน เด้งหรือมันค้างหน้า story mode หรือเปล่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของคนที่แบบ เข้าเกมแล้วมันจะไปค้างหน้าโหลดหรือจะแบบกดหน้า story mode แล้วมันเด้งอ่ะนะครับผมก็ให้เรามาโหลด gameconfig อันนี้นะครับนี่โหลดมาครับผมอันนี้คือสำหรับคนไหนที่เข้าเกมแล้วมัน ค้างหน้า story mode แล้วก็คนไหนที่แบบกดเข้าหน้า story mode แล้วมันเด้งนะครับ วิธีแก้กรณีนี้เลยนะครับผมเนี่ย ปึ๊บ กดเข้ามาที่ gameconfig ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ นี่กดมา แล้วก็ มาตรงไอ้นี่ GTA นะครับ GTA config V 30อันนี้แหละนะแล้วก็ last list mod นี่แหละอันนี้แหละนะครับมาตามผมเลยนะครับนี่แล้วก็ มาอันนี้นะครับนี่ ปึ๊บ แล้วก็ ลากลงอันนี้เลยเดี๋ยวดิต้องลบก่อนลบ config กันแล้วก่อนนะสำหรับคนไหนที่เข้าเกมแล้วมันเด้งแล้วมันค้างหน้า story หมดนะครับกดลบก่อน ปึ๊บแล้วก็ลงเลย โอเค เดี๋ยวเราลองเข้าเกมดูนะครับว่ามัน จะเป็นอะไรยังไงนะครับผมมา อันนี้ผมเห็นไหม ตัวเกมก็จะไม่ error เลยนะครับก็คือเข้าได้ปกตินะครับ โอเคเมื่อกี้เข้าเกมมัน ไอตัวโปรแกรมอัดคลิปมันเกิน10 นาทีนะครับนี่นะครับก็ นี่คือผมไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับโอเคโปรแกรมมันตัดเองนะครับคุณดูนี่นะครับก็เข้าเกมได้ปกติแล้วนะเนี่ยก็เล่นได้ปกติ อ๋อเหี้ย เฮ้ยกดไม่ติดไอ้สัตว์ นี่ QU เหี้ย เหมือนเป็นพิมพ์ผมจะพังมันหรือเปล่าไอ้สัตว์ นี่นะก็ ปกติทุกอย่างนะครับ เฮ้ยปิดยากยังไงนี่นะครับ นี่นะมดไม่หายนะครับใช้ได้ปกติ เดี๋ยวจะลองเสกให้ดู เห็นไหมเนี่ยก็ ใช้ได้ปกตินะครับไม่มี เด้งไม่มีหลุดนะครับผมนี่ ปึ๊บนี่ครับผมก็ ปกติทุกอย่างนะครับ นี่ พวกทางอะไรก็อยู่ครบนะครับไม่มีหายนะครับคุณดู เห็นปะ รถล่ะรถ อันนี้เป็นรถปกติรถธรรมดาที่ผมลง35 35นี่35เห็นปะ นี่นะครับผมก็แค่นี้แหละนะครับก็วิธีแก้ง่ายๆนะครับคุณดู ก็แก้ได้ไม่ได้ก็บอกกันด้วยนะในเมนต์นะครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายดูแล้วกันมากดอันนี้ถ่ายดู F1 นะปุ๊บ เฮ้ยเหี้ย เร็วเกิน อันนี้ผมก็ปกติแล้วนะครับคือเล่นได้ปกติเลยนะครับ เมื่อคืนผมก็ นั่งงอมอ่ะเยี่ยมไปเลยไม่รู้อ่ะนะครับก็ไปหาวิธีแก้ก็ได้มานะครับคุณดู เนี่ยก็แค่นี้แหละวิธีแก้ง่ายๆนะครับ โอเคลบออก เนี่ยก็ทุกอย่างปกตินะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เนี่ยก็ถ่ายได้ปกติ ปึ๊บเนี่ย ปกติครับผมปกติทุกอย่าง เฮ้ย เห็นปะ เนี่ยซูมก็หัวก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เนี่ย ปึ๊บใช้ QU ปึ๊บ ReShade ล่ะอ่ะ ReShade ก็ปกตินะครับเนี่ยก็ F12 ถ่าย ใช่ Export ได้ปะ Export แบบ MOV ได้ปะเดี๋ยวลองดู เฮ้ยไม่ใช่ผิดอันไอ้สัส นี่อันนี้Export Export เดี๋ยวลอง Export ดูนะครับ เนี่ย Export ปึ๊บกดเปิด ReShade ก่อนเอ้ยเปิด QU ก่อน ลองดู ปึ๊บ อันนี้ผมก็ปกติทุกอย่างนะครับ ถ่ายรูปทำ MV ก็เหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเคนั่นแหละ โอเคประมาณนี้นะครับ เฮ้ย export ที่ไหนออกสิ คิวเกม โอเคประมาณนี้ครับวิธีแก้ง่ายๆนะครับ แก้ได้ไม่ได้ก็บอกกันด้วยนะครับ ละแค่นี้แหละ